ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาครับอาจารย์ดุลยภาคครับอย่างเงี้ยมีคุณผู้ชมถามมาบอกว่า
ครับ
เขมรยิงเข้ามาพลเรือนเราเสียชีวิตไป10 กว่าคนแล้วบาดเจ็บอีกเยอะเลยทหารก็เสีย ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตจับเป็นอาชญากรสงครามฟ้องศาลเลยได้ไหม
ผมว่ามันก็เริ่มจะมีมูลชัดเจนอยู่แล้วนะครับซึ่งน่าจะขยายผลได้เนื่องจากว่ามันมีหลักฐานการเสียชีวิตของพี่น้องไทยชัดเจนนะครับแล้ว อาชญากรรม นะครับมันก็กินความไปถึงเรื่องของสแกมเมอร์นะครับเรื่องของสิ่งนะครับผิดกฎหมายอะไรต่างๆทั้งความมั่นคงรูปแบบใหม่รูปแบบเก่าอะไรทำนองนี้นะครับซึ่ง ผมคิดว่าฮุนเซนเริ่มอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเหมือนกันในเชิงของภาพลักษณ์นะครับที่เป็นผู้ก่ออาชญากรรมหรือว่าสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับเพียงแต่เรื่องตั้งข้อหาก็ต้องรวบรวมหลักฐานนะครับแล้วก็เขียนคำอธิบายอะไรต่างๆต้องมีทีมงานที่ดีด้วยเหมือนกัน
ฮะ
นะครับในการทำภารกิจเหล่านี้แล้วผมเสนออีกเรื่องหนึ่งว่า ฮุนเซนนั้นได้รับรางวัลสันติภาพมาเยอะนะครับนี่จริงครับจริงครับ
หืม จริงเหรอ แม่เจ้า
คือมันมีหน่วยงานระหว่างประเทศให้รางวัลสันติภาพเป็นเหรียญคล้องคอฮุนเซนเนี่ยเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวสถาบันเขาตาบอดหรืออะไรหรือเปล่า
เขาใช้เกณฑ์ว่าคือเขามองว่า ฮุนเซนมีบทบาทในการปลดอาวุธกองกำลังเขมรแดงหรือว่าทำให้เรื่องสงครามกลางเมืองเขามันบรรเทาลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องภายในของเขา
เดี๋ยวเขาไม่รู้จักตวนสเลงใช่ไหม ไอ้หน่วยงานพวกนี้
นั่นอันนี้เป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ฮุนเซนได้รับรางวัลมาเนี่ยนะครับแต่เราดูพฤติกรรมของเขาที่ทำกับประเทศไทยมันไม่มีความอดทนอดกลั้นเพื่อรักษาสันติภาพหรือถนอมความสัมพันธ์ทวิภาคีเลยใช้เรื่องชาตินิยมมองไทยเป็นศัตรูแล้วก็เอาคะแนนนิยมนะครับดังนั้นเนี่ยแล้วเนี่ยพฤติกรรมตรงนี้ก็ชัดเจนเรื่องกับดักระเบิดเรื่องกับระเบิดก็ดีนะครับเรื่องของ
อืม
BM21 ก็ดีเนี่ยถ้าเรารวบรวมประกอบกันเนี่ยก็น่าจะรณรงค์ให้มีการถอนรางวัลสันติภาพนะครับที่นะครับมัดตัวฮุนเซนเอาไว้เนี่ยก็จะส่งผลกระทบเชิงจิตวิทยานะครับคือตีไปที่หัวใจของผู้นำสูงสุดคนสำคัญในกัมพูชาในเชิงอิทธิพลเลยคือฮุนเซนนะครับ
ฮะ คือผมว่าเอาละเขาคงไม่แคร์หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องไอ้ที่เขาบอกเขาสนับสนุนสันติภาพในประเทศเขาอะนะแต่ความเป็นจริงโลกเราเห็นอยู่แล้วว่าเขมรก่อนที่จะมาเป็นเขมรวันนี้มันผ่านอะไรมาบ้างแต่เอาเป็นว่ากลับมาอีกทีขออีกทีไทยเรา ฟ้องฮุนเซนต่อประชาคมโลกเอาขึ้นศาลโลกในฐานะอาชญากรสงครามได้ไหมตอนนี้
ผมคิดว่าต้องให้สถานการณ์มันสุกงอมมากกว่านี้หน่อยแล้วก็คำว่าอาชญากรสงครามนะครับมันอาจจะต้องกินความในลักษณะสังหาร ชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมากนะครับสร้างความสยดสยองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งในนิยามความหมายแบบนี้หรือจะ
อืม
convince ให้นานาชาติหลายประเทศเนี่ยเข้ามาเชื่อว่าฮุนเซนนะครับมีพฤติกรรมที่รับกับข้อหาดังกล่าวยังไม่สุกงอมพอนะครับก็ต้องใช้เวลาแต่เป็นสารตั้งต้นได้แล้วนะครับ
เป็นสารตั้งต้นนะแต่ว่าก็เรียนให้อาจารย์และคุณผู้ชมทราบก็แล้วกันตอนนี้ลือกันกระหึ่มเลยนะครับว่าเจ็ตส่วนตัวเครื่องบินส่วนตัวฮุนเซนบินไปเมืองจีนแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ
ลักษณะนี้เราเห็นบ่อยๆทิ้งให้ประชาชนและทหารในประเทศตัวเองเผชิญชะตากรรมวิบากกรรมต่อไปพวกนี้จะไปแล้วนะเสวยสุขก่อน
ครับ
ไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอย่างนี้เหรออาจารย์ เป็นไปได้ไหม
ก็ต้องเช็คข้อมูลอีกทีนะครับแต่ว่าในทางสถานการณ์นะครับถ้าเขาเป็นผู้ที่กุมอำนาจสูงสุดในการเมืองของประเทศนี้
เช็คข้อมูลอีกที อืม
นะครับเขาก็ต้องคิดถึงความปลอดภัยเอาไว้ก่อน
ฮะ
ก็เป็นธรรมดาแล้วก็สั่งการจากแดนไกลนะครับควบคุมบังคับบัญชาจากแดนไกลนะครับแต่ว่าถ้าเขายังอยู่นะครับก็ต้องดูว่าอำนาจรวมศูนย์ทั้งหมดในการบังคับบัญชากองทัพตกลงอยู่ที่ใครนะครับอยู่ที่ผู้บัญชาการเหล่าทัพคนไหนหรืออยู่ที่ตัวฮุนเซนจริงๆ
อืม
นะครับแต่ว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นข้อหลังนะครับยังไงเนี่ยเราตัดฮุนเซนออกไม่ได้ฮุนเซนเป็นคนกำหนดทิศทางต่างๆรวมถึงความรุนแรงที่กระทำต่อพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยแล้วผมว่าพี่ต้นผมว่า
อืม ฮะ
ถ้าประเทศไทยจะตอบโต้กัมพูชาแล้วถึงขนาดว่าเราจะทำสงครามในสเกลที่ใหญ่ขึ้นกับกัมพูชาเนี่ยซึ่งผมไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าสถานการณ์มันลากไปแล้วคนไทยเสียชีวิตเยอะเนี่ยเราทำสงครามสันติภาพได้นะครับ
ยังไงอาจารย์
ก็คือสงครามสันติภาพมันหมายถึงว่าเราก็ ใช้กองทัพของเราเนี่ยนะครับเข้าไป ทำลายนะครับ กองทัพของเขาเพื่อไม่ให้มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวต่อการคุกคามสันติภาพในภูมิภาค
โอ้คำว่าสงครามสันติภาพคือเราจี้เข้าไปเลยทำลาย
ใช่ครับ
ศักยภาพกองทัพเขาเลย
เราจี้เข้าไปทำลายศักยภาพกองทัพนะครับแล้วถ้าเขาคิดจะยึดครองดินแดนของเราเราก็ต้องตอบโต้เหมือนกันในการยึดพื้นที่นะครับแต่การยึดพื้นที่ของเราเราจัดการปกครองบนพื้นฐานของมนุษยธรรมในลักษณะของการรักษาสันติภาพได้นะครับเพื่อให้เกิดความสงบสุขในพื้นที่ที่เข้าไปยึดครองนะครับมันก็มีลักษณะการทำสงครามแบบนี้อยู่แต่ผมคิดว่าประเมินจากเหตุปัจจัยต่างๆเนี่ย ตอนนี้สำหรับประเทศไทยยอดปรารถนาที่สุดในระยะประชิดเฉพาะหน้าก็คือเราใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวเอง
อืม
นะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดแต่ที่ผมพูดไปคือถ้าสถานการณ์มันลากยาวเขาไม่หยุดนะครับเขาระดมสรรพกำลังต่างๆนะครับมาโจมตีพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเรื่องของการลุกเข้าไปในดินแดนเขาหรือการใช้อาวุธหนักมากขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าคำอธิบายของเราก็คือเราทำสงครามกับเขาเพื่อให้เกิดสันติภาพ
ฮะ ฮะ อืมนะถามนี่อาจารย์เป็นคนเปิดประเด็นได้เลยถามเอาใจคนดูหน่อย เราจัดการเขาเพื่อให้เกิดสงครามสันติภาพ คนดูบอกว่าเอาพัตบองศรีโสพลอะไรนะที่เสียไปตอนนั้นกลับคืนมาด้วยเอาคนกลับไปเอาพื้นที่กลับมาได้เลยไหมรอบนี้สมมุติถ้าเราจะทำแบบรัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนอย่างเงี้ยอันนี้ถามเผื่อไว้เฉยๆ
ผมว่า มันก็อาจจะยากในแง่ของ คือเสียมราชพระตะบองศรีโสพลมันเป็น3จังหวัดประกอบกันก็พื้นที่หลายอยู่เหมือนกัน
โอ้โหเกือบ1 ใน 5ของเขมรละมั้ง1
ใช่
ใน 4 1 ใน 5
ครับนั่นคือถ้าเราจะยึดในพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยก็จะต้องมีระยะเวลาในการปฏิบัติการและเราก็ต้องใช้หน่วยรบกำลังพลเป็นจำนวนมากเนี่ยในการนะครับประจำการตามจุดต่างๆนะครับซึ่งมันจะใช้ทรัพยากรเยอะมากและเราก็ไม่มีหลักประกันเหมือนกันว่ากัมพูชาจะเข้ามาชิงคืนหรือไปร่วมมือกับกองทหารต่างชาติอื่นๆเข้ามาชิงคืนนะครับดังนั้นเรื่องมันก็จะ เป็นพัลวันไม่รู้จบแล้วมันจะลากทรัพยากรของประเทศไทยมาออกันอยู่ในพื้นที่นั้นมากจนเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเขาไม่หยุดที่จะลุกลานเราเขาทำร้ายประชาชนของเราถ้าเรายึดบางพื้นที่เป็นพื้นที่เล็กๆแล้วสร้างเป็นฉนวนในทางยุทธศาสตร์ขึ้นมากินลึกเข้าไปในพื้นที่เขาแล้วก็ใช้เพื่อต่อรองหรือให้เขาหยุดกระทำการก้าวร้าวเพื่อทำให้เกิดสันติภาพแล้วเราอาจจะถอนทหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีก
อืมอืม อืม
option หนึ่งแต่ว่ามันจะต้องดูว่าถ้าเรายึดไปแล้วเนี่ยสเกลของพื้นที่ที่ยึดเนี่ยมันจะต้องไม่เปลืองทรัพยากรของเราที่มากเกินไปนะครับ
อืมนะอ่ะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
แต่ทีนี้กลับเข้ามาเราเห็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม หลายคนใช้คำว่าลอบกัด ไร้สำนึกหรือไม่ก็ใช้คำว่าต้องเรียกว่า เป็นพฤติกรรมที่ ไม่ดีอ่ะนิสัยไม่ดีเลย อย่าลืม คนเริ่มเตือนว่าเฮ้ยแรงงานเขาก็อยู่ในประเทศเราเยอะ โอกาสที่มันจะมีพฤติกรรมลอบกัด ต่ำช้าแบบนี้มันก็ยังมีนอกแบบอีกใช่ไหมอาจารย์
ก็เป็นแนวโน้มที่ต้องระมัดระวังไว้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ปกติครับของรัฐที่ทำสงครามกันหรือว่ามีความร้าวฉานกันมากทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับดังนั้นเราก็ต้องระมัดระวังช่วยกันเป็นหูเป็นตาแต่ก็อย่าลืมว่าเราก็มีหน่วยงานที่รักษาความมั่นคงภายใน
อืม
นะครับเราก็มีกองกำลังตำรวจมีความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับก็ยังไงก็ตามเนี่ยคนกัมพูชายังมีปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะครับที่จะทำลายนะครับหรือสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับประชาชนคนไทยเรามีจำนวนมากกว่าเยอะยังไม่นับเรื่องของเจ้าหน้าที่หรืออะไรต่างๆแต่ว่าเราก็ต้องอย่าประมาทกับเรื่องนี้แต่ว่าประเด็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับพี่ต้นก็คือผมเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานี
ฮะ ตอนนี้ครบ4จังหวัดเลย
ครบ4จังหวัดนะครับก็ล่าสุด BM21 น่าจะยิงเข้าไปที่ชายแดนบุรีรัมย์ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ใช่ใช่
ผมบอกอย่างนี้ว่า ในสายตาของฮุนเซนเนี่ย คือฮุนเซนเขา เขาพูดไลฟ์สดออก Facebook หรือต่างที่ต่างๆในช่วงเวลาเนี่ยครับเดือน2เดือนที่ผ่านมาเขามีการพูดถึงขแมเลอนะครับหรือเขมรถิ่นไทย นะครับในฐานะผู้ทรยศต่อประเทศกัมพูชานะครับซึ่งพวกนี้หมายถึงอะไรหมายถึง ประชาชนที่มีอาจจะ ความสัมพันธ์ทางเครือญาติเนี่ยนะครับกับพี่น้องกัมพูชาแต่อยู่ในพื้นที่อีสานใต้ของประเทศไทย
อืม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 
นะครับก็คือพื้นที่ในจังหวัดที่เราว่ากันเมื่อสักครู่นะครับฮุนเซนเรียกว่าเป็นเขมรถิ่นไทยนะครับแล้วเขาก็พูดว่าพวกนี้ก็มีทรยศต่อชาติเดี๋ยวจะเอาอาวุธไกลเนี่ยยิงเข้าไปเลยนะครับซึ่งเขาพูดก่อนหน้าที่จะทำ
แล้วก็ยิงเลยวันนี้
แล้วก็ยิงเลยนะครับนั่นแสดงว่า
อ่า
คือต่อให้พี่น้องนะครับเขมรถิ่นไทยเนี่ยเป็นพลเมืองไทยแต่ก็มีหลายคนนะครับเป็นเครือญาติกับพี่น้องเขมร
อืมอืม
นะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในสองฝากฝั่งเทือกเขาพนมดงรักแต่ฮุนเซนยังกล้ามีหลักฐานชัดเจน ในโวหารของเขาต่างที่ต่างทางต่างๆและ BM21 ที่ยิงเข้ามาเนี่ยมันตอกย้ำชัดนั่นแสดงว่าไอ้เยื่อบางๆที่มีต่อประชาชนที่เขามองว่าเป็นปฏิปักษ์เนี่ยแม้กระทั่งคนที่เป็นวานเครือที่เขาเรียกว่าขแมเลอหรือเขมรถิ่นไทยเนี่ยคุณยังกล้าทำร้ายเลยนะครับผมว่าเนี่ยมันไม่ใช่คุณค่าที่เหมาะสมนะครับของการจำรงไว้ซึ่งสันติภาพ
ฮะก็ถึงบอกไงอาจารย์เป็นคนบอกเองบอกว่า เขาสูญเสีย500สูญเสีย1,000เขาก็ไม่เห็นค่าอยู่แล้วเพราะเขาก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาก็สามารถที่จะเอาชีวิตคนของเขามาเดิมพันกับตำแหน่งอำนาจการครอบครองประเทศของเขาอยู่แล้วถูกไหมล่ะทีนี้กลับเข้ามาคำถามสุดท้ายผมเก็บเอาไว้แบบนี้
ครับ
ณขณะนี้ชัดเจนแล้วว่าเขมรเนี่ยลอบกัดไร้สำนึกแบบนี้ฝั่งของเราเองเนี่ยก็ถูกตำหนิไม่น้อยนะโดยเฉพาะยิ่งท่าทีของรัฐบาลคือผมพูดจริงตอนนี้ด่ารัฐบาลกันฉ่ำเลยไหนอาจารย์ช่วย มันสมควรแก่เหตุไหมสำหรับท่าทีรัฐบาล3นาทีสุดท้ายเนี่ยเอารัฐบาลนะไม่ใช่กองทัพนะ
ผมคิดว่ารัฐบาลก็มองว่าสถานการณ์มันสุกงอมรัฐบาลก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกันรัฐบาลก็เหลือทางเลือกเดียวก็คือ ให้บทบาทกองทัพเต็มที่ในการป้องกันประเทศนะครับเราจะเห็นคนของเพื่อไทยทั้งคุณทักษิณ คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยโพสต์ใน Facebook เนี่ยก็สนับสนุนภารกิจของกองทัพสนับสนุนแผนนะครับจักรพงศ์ภูวนาถนะครับ
อืม อืม
ในการป้องกันอธิปไตยซึ่งรวมถึงการใช้กำลังในการป้องกันตัวเองดังนั้นเนี่ยก็ทางรัฐบาลก็ไฟเขียวนะครับ
ฮะ ฮะ
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอสถานการณ์มันไม่สุกงอมเพราะกัมพูชายังไม่โจมตี
อ่า
ก็มีความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานข้างในหรือรัฐบาลเดินเครื่องช้า
ครับ อืม
นะครับแต่ตอนนี้รัฐบาลก็ไม่มีทางเลือกเพราะกัมพูชาโจมตีเข้ามาแล้ว
คือตอนนี้พูดง่ายๆนักการเมืองอ่ะต้องเล่นบทให้เป็นแล้วใช่ไหมไอ้ประเภทที่บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาเอาเรือรบไปแทนเรือดำน้ำไอ้พวกนี้อย่าแหลมออกมานะโดนด่าขายชาติแน่นอนใช่ไหมพวกว่าวพวกอะไรพวกเนี้ยใช่หรือเปล่า
นะครับ ใช่ครับ ครับก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้สงครามเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้วลีนี้มันจะจริงนะครับมันก็จริงแล้วทุกวันนี้ใช่ไหมครับประเทศไทยจะบอกว่าเราไม่ต้องมีแสนยานุภาพทางทหารเพราะว่าเขาไม่รบกันแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
นี่นักวิชาการพูดนะคุณผู้ชมนี่นักวิชาการ
ใช่ครับใช่ครับ
แสนยานุภาพยังเป็นสิ่งจำเป็น
คือแสนยานุภาพมีไว้เพื่อให้เกิดสันติภาพได้ที่ผมพูดแบบนี้ก็คือว่าถ้าประเทศหนึ่งเนี่ยมีแสนยานุภาพมากอีกประเทศหนึ่งมีแสนยานุภาพน้อยเขาจะไม่กล้าชิงโจมตีเรา
อืม
เพราะเขาจะรู้ว่าเขาจะเจ็บตัวใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราทำให้เขาเห็นว่าเราไม่มีแสนยานุภาพเราไม่ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เราไม่เสริมเขี้ยวเล็บแล้วเขากล้ามโตขึ้นเรื่อยๆจังหวะโอกาสเหมาะสมเขาก็เข้ามาโจมตีเรา
อืม
เหมือนกันเนี่ยนะครับสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยกัมพูชา10 กว่าปีที่ผ่านมาแม้ว่าเขารบแพ้ในศึกปราสาทพระวิหารแต่เขาก็เสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพมากขึ้นตามลำดับเขาก็ฮึกห้าวมากขึ้นของประเทศไทยเราก็เสริมเขี้ยวเล็บเหมือนกันแต่ว่าอัตราส่วนก็ไม่แน่ใจว่าการโตเร็วในเรื่องแสนยานุภาพ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยของเราขึ้นสูงแต่ของเขาอาจจะสูงมากก็ได้ทำให้เขามั่นใจใช่ไหมครับแต่ว่า overall ในการประเมินอำนาจกำลังรบศักดิ์สงครามเนี่ยเขายังต่ำกว่าเรามากแต่มันทำให้เขามั่นใจขึ้น
ฮะ
และก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาก้าวร้าวดังนั้นการที่มีแสนยานุภาพทางทหารไว้เหมือนท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็เคยพูดเอาไว้นะครับมันเป็นการป้องกันเป็นการป้องปรามเนี่ยแหละวันนี้สังคมไทยน่าจะเข้าใจชัดเจนขึ้น
วันนี้เห็นชัดแล้วใช่ไหมเขาเอาปืนใหญ่มายิงถ้าเรามีแต่สากกับไม้ตีพริกอยู่อย่างนั้นมันก็ยิงเราข้างเดียวสิ
เราปกป้องดินแดนไว้ให้ลูกหลานเราไม่ได้เลยแล้วก็ประชาชนเราจะถูกสังหารมากมายมหาศาลนะครับ
ฮะ นะครับเอาละครับก็หวังว่าแสนยานุภาพเป็นสิ่งจำเป็นคำพูดของอาจารย์ดุลยภาคจะซึมเข้าไปในหัวของคนเหล่านั้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเรา
ขอบคุณครับ
ติดตามสถานการณ์แต่ดีที่สุดม้วนเดียวจบไปเลยว่าง่าย
ถ้าจะปิดจ็อบเร็วนะครับแต่ก็ต้องดูกันครับ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วกลับมาติดตามหรือติดตามสถานการณ์ได้ในช่วงเวลาต่อไปของ Top News 77 แห่งนี้นะครับวันนี้ผมและอาจารย์ดุลยภาคลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ